พี่น้องแผนของเฮาได้ผล เฮาเอาอันนี้ขึ้นรถเนาะ เพราะว่าแบ้เพิ่น เอ้ย ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวกะมาตัด ง่าใบกระถินเนาะ นี่เพิ่นก็สิอยู่ป่าอยู่หม่องนี้เลยพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งป่งเด้อต้นกระถินนะพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิไปจับแบ้พี่น้องจำนวน5โตเนาะ เพื่อสิเอามาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แนวพันธุ์เฮาหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่า เริ่มสิสูญพันธุ์และย้อนว่ารถชนแล้วก็หายแบบบ่ฮู้สาเหตุเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยสิเอาเหยื่อไปล่อไปจับเพิ่น ลองมาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ โอ้โหหมากกระถินพี่น้อง หมากกระถิน นี่พี่น้องบ่น่าเชื่อสิมีหมากกระถิน น้องโตเกียวบ่เห็นเนาะคิดว่าสิเอาแต่ง่ากระถินไปให้แบ้เนาะนี่มีหมากนำ พอดีเลยเอาไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องอ่อนๆเลยนี่ ใส่ถุงส่งไว้ก่อนพี่น้อง เราต้องเอาอาหารที่แพะชอบกินเท่านั้น ไปล่อเนาะพี่น้อง นั่นก็คือง่ากระถินพี่น้องนี่ แบ้เพิ่นมักคือหยังนี่ แพะเฮาทั้งเบิดมี5โตเนาะพี่น้องเฮาก็เลยต้องเอา เหยื่อหรือว่าเอาอาหารให้แพะหลายแหน่จักหน่อยเนาะ หมากนี้งามๆเป็นหมากอีกแล้ว มีน้ำหมอกนะพี่น้อง มีน้ำด้วย แนมเบิ่งว่ามันมีหม่องใดอีก อยู่นี่ก็มีหมากพี่น้องหมากแก่เอ้าหมากกระถินน้องโตเกียวเหี้ย ใครเห็นบ้างพี่น้องหมากกระถินอ่อนที่น้องโตเกียวใส่กันกระเป๋ากางเกงนะ <laughs> เหี้ยเรียบร้อยพี่น้องนี่หมากกระถินตัวนี้แก่เนาะตัวนี้นี่ หายเลยอ่ะ นี่เหยื่อเฮาก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องเอาแค่นี้ก็พอเนาะ นี่สุดท้ายเฮาก็เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> หมากกระถินเราหล่นอยู่ตรงนี้เองนี่อ่อนอ่อนพี่น้องอ่อนค่ะ อ่อนมาก หวังว่าสิบ่เหี่ยอีกเนาะ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน สาวซุกมากินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอาเมื่อก่อน ไป กลับบ้าน บัดนี้น้องโตเกียวก็สิมาเตรียมถอยรถฮุนไดออกเนาะพี่น้อง เพื่อสิเอาเหยื่อใส่หลังรถ แล้วก็เอาไปล่อแบ้ขึ้นหลังรถเฮาเนาะพี่น้อง วันนี้จะสำเร็จไหม เพราะว่าแบ้เพิ่นน่ะมักโดดเนาะพี่น้อง มักโดดแบบขึ้นท้ายรถอยู่แล้วหั้นนะ หม่องสูงๆ เพิ่นโดดเก่งๆ ได๋ นี่ยังไปบ่ฮอดไสซ้ำ แม่หวาเพิ่นเปิดประตูออกบ่เบิดพี่น้อง มันยังฮอมยังแคบอยู่เนาะ แม่หวาก็เป็นคนถือกล้องให้พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เวลาแม่เพิ่นย่างพี่น้อง นี่ก็สิให้เบิ่งตอนเวลาน้องโตเกียวถอยรถเนาะ ว่าจะถอยได้ไหม ประตูเฮาก็ขยายออกหน่อยหนึ่ง แต่ก่อนฮอมกว่านี้อีกพี่น้อง ประตูเนาะ นี่ก็สิถอยออกไปเลยพี่น้อง แม่หวาเพิ่นก็ลุ้นลุ้นลุ้น เพราะว่าน้องโตเกียวบ่ค่อยได้ขับหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าก็เฮียนไว้เนาะ คือจั่งซี้แหละ ยามจำเป็นเนาะ แบบว่าต้องขับรถกะขับพี่น้อง มันจั่งเปลี่ยนน้องน้อยแหน่เนาะ น้องน้อยเพิ่นบ่อยู่กะน้องโตเกียวเป็นคนเฮ็ดแทน ขับแทนทุกอย่างพี่น้อง <laughs> นี่เรียบร้อย ถอยออกมาแล้ว แม่หวาเพิ่นก็ย่างนำรถออกมาพี่น้อง น้องโตเกียวนะหัวหัวแม่หวา เวลาเพิ่นจับกล้องหั้นนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นท่าเดินของแม่หวาเนาะพี่น้อง อันนี้คือแบ้ของเฮาเนาะพี่น้อง ที่เฮาสิจับเมือ แต่บ่ฮู้ว่าสิจับได้หรือบ่ น้องโตเกียวกะมากับแม่หวาพี่น้อง มีแบ้ห้าตัวพี่น้อง มีแพะห้าตัว อันนี้คือเหยื่อ เต็ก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  เร็วเร็วเร็ว เต็ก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  เต็กเต็ก เฮาสิล้อขึ้นรถนี่เลยเนาะพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ คันล้อขึ้นได้เฮาก็เอาเชือกมัดเพิ่น ให้เพิ่นโดดรถเนาะ คันสิได้ เต็กเต็ก มาขนาดมาแต่เช้าๆ ยังบ่ทันพี่น้อง งงหลาย เต็ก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  เอานี่ เอานี่ เอา เร็วๆ กินเลย นี่พี่น้อง เต็ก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  มีแบ้ห้าตัวเท่านี้แหละพี่น้อง มีตัวนี้เหมือนงัวที่สุด เหมือนวัวเลย เต็ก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  กินแล้วแม่ เร็วๆ รวยรวยรวย พี่น้อง รวยกับมานำเฉย โอ้ย น้องโตเกียวใส่ยาให้รวยอยู่ตาพี่น้อง เต็กเต็ก กินเร็วๆ จักเพิ่นสิขึ้นรถหรือบ่เนาะพี่น้อง วันนี้หน่วงน้อยไม่อยู่ก็ไม่มีเพื่อนพี่น้องมาจับแบ้นำกันเนาะ มากับแม่หวา สาวสุกนึ่งข้าวพี่น้อง บ่าวอ้ายก็ไปปั่นข้าวซอยเขาเจ้าเนาะ แต๊ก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  ตัวนี้ค่ะ บ่าวอ้ายเพิ่นเอาแบ้อ้ายออกมาผสมแล้วนี่พี่น้อง จั่งได้แบ้ตัวนี้มาเนาะ แบ้หูยาวๆ อันนี้คือแม่ของเขาค่ะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิสามารถเอาแบ้ขึ้นรถได้บ่ เบิ่งทรงคือสิแนวใดอยู่เนาะ มันก็ไม่กล้ากิน เดี๋ยวน้องโตเกียวไปลี้ก่อนพี่น้อง ไปลี้ให้เพิ่นกินก่อน ปกติหาแบ้มันสิมักโดดเนาะ มันก็คือสิโดดอยู่พี่น้อง โดดขึ้นรถเองหั้นนะอันนี้ พี่น้องแผนของเฮาได้ผล เฮาเอาอันนี้ขึ้นรถเนาะ เพราะว่าแบ้เพิ่น เอ้ย ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มึงแม่เพิ่นยืนยิ้มเป้ออยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> แบ้ดองขึ้นรถนี่ เพราะว่าเฮาเคยเลี้ยงเพิ่นนะ เพิ่นมักด่องเนาะ สูงส่ำใดเพิ่นก็ด่องขึ้นได้หั้นนะ ก็เลยว่าเอามาล่อเพิ่นขึ้นรถแบบนี้นี่ เดี๋ยวเอา ซนกันแล้ว <laughs> แต๊ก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  หันจะกินผู้เดียวพี่น้อง ตัวนั้นก็เลยโดดลงล่ะ อันนี้ก็คือองครักษ์นะคะ องครักษ์ก็มาด้วย พี่น้องเบิ่งแบ้ แม่หวาก็ไล่ตอมอยู่พี่น้องว่าขึ้นขึ้นว่าซั่น แม่ อ้อ บ่ให้เพิ่นเห็น เอาไปลี้ก่อน เฮาไปลี้ก่อน
ไว้เหม็นหลายก็ตัวนี้บ่กิน เข้าบ่ได้
แม่ว่าสิแปงเหยื่อก่อนพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิเอาเหยื่อมาล่อเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง ปกติเฮาก็ปล่อยนี่แหละ ปล่อยให้เพิ่นไปกินตามป่าเนาะ แต่ว่าแบ้เฮาน่ะ ลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวันพี่น้อง ก็คือมันหาย หายแบบบ่ฮู้สาเหตุ แล้วก็หายรถชนนำเนาะ หนึ่งก็คือรถชน สองก็คือหายบ่ฮู้สาเหตุเลยพี่น้อง ก็เลยว่า มันยังเหลือน้อยเนาะ อยากได้แนวพันธุ์เพิ่น เอาไปขยายพันธุ์ ก็เลยว่าย้านเพิ่นดับแนวหั้นแหละพี่น้อง แล้วสิเอาไปเลี้ยงเอาเนาะ เอาไปเลี้ยงขังเอา ให้เพิ่นขยายพันธุ์ก่อน อุ้ย กำลังจะขึ้นอีกแล้วค่ะ น้องเบิ่งเพิ่นกำลังสิขึ้น แม่ว่าเอามาล่อทางเทิงพี่เนาะนี่ แม่ว่าเอามาทางใน แล้วเพิ่นแนมเห็นเพิ่นก็สิขึ้นเด้อ แบ้เพิ่นฉลาดเด้อพี่น้อง ไปลี้ก่อน <laughs> แม่หวากับรวย เอาลองเบิ่งพี่น้อง จะได้ผลไหม เพิ่นก็แนมเบิ่งอาหารอยู่เนาะ เก็บกิน <laughs> แม่หวาอยู่พุ่นกับรวย เฮาต้องใจเย็นๆเนาะพี่น้อง เฮาว่ามาเช้าแล้ว แต่ว่าแบ้เฮาออกไวไว ออกจากอันคอกค่ะพี่น้อง คอกบ่ได้ปิดเนาะ บัดค่ำมานะเลี้ยงแบ้ก็คือเพิ่นมาเองเด้อพี่น้อง เฮาบ่ท่าไล่เลี้ยงแบ้ ตอนเช้าออกเอง ตอนแลงมาเองเนาะ เพิ่นสิจื้อบ้านเพิ่นได้พี่น้องแบ้นะ รอ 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 รอแล้วรอเล่า <laughs>
สบายดี แม่รถมาจับแบกับโตเกียว น้องน้อยบ่อยู่ลุงน้อยละโอ้เพิ่นไปลอยกระทงคืนเลย
<laughs> มื้อนี้แม่ลอยกระทงแม่นบ่
บ่มื้อแลงเนาะ
แม่น
โอ้มื้อแลงลอยกระทงน้องน้อยบ่อยู่เลยมาเอาแบกับโตเกียวจักสิได้หรือบ่เอาใบกฐินใส่รถก็บ่ร่องขึ้น
ดองน้ำพัดลงเนาะ
เออเฮ็ดใช้วิธีใหม่ว่าสิมาจับเอากลางคืนบัดนี้ยามมานอนบัดนี้คันมันบ่ขึ้นเลย
รอเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้อง
เออ
ถ้าไม่ขึ้นก็รอตอนแลงตอนเย็นนะ สีขาวงามงามนี่พี่น้องตัวนี้ กับสีน้ำตาลเนาะ นี่ สีน้ำตาลนี่แบ้ฝรั่งเด้อพี่น้อง ทั้งหมดมี 5 ตัวค่ะ แม่ว่าเตรียมจับไม้ไปไล่แล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้นรถจักเทื่อเนาะ ตอนนี้ก็คือแบ้เฮาเนาะพี่น้อง เปลี่ยนเส้นทาง ก็คือแบบว่าเพิ่นบ่ขึ้นรถเฮาแล้วเนาะ ตอนนี้แบ้เพิ่นได้ย่างไปพุ่นแล้วพี่น้อง นี่ แบบว่าเฮามาเอารถเพิ่นมาใส่เอาอยู่บ่อนอื่นนะ เพิ่นก็ย้านคือกันเนาะ ย้านแบบว่า ย้านคนอื่นมาจับเอาเพิ่นหั้นนะ ก็คือถ้าเฮาไปจับอยู่เฮือนมันก็สิไคอยู่อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็มีความปลอดภัย แบ้เพิ่นก็ย้านหั้นนะ ถ้าเฮาจับได้แสดงว่าคนอื่นก็จับได้คือกันเนาะ เอาเหยื่อมาล่อนะพี่น้อง ก็แม่นความแบ้อยู่เนาะพี่น้อง แบ้ก็ฉลาดอยู่ ก็ภารกิจมื้อนี้ถือว่าบ่สำเร็จเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ถ้าเบิ่งมื้อแลงว่าจะเป็นแนวใด เฮาสิมาจับ แม่ว่าเพิ่นเว้าว่าแบ้มาตอนแลงแล้วสิเอาเชือกหั้นนะ ไปมัดเอาเพิ่น แล้วสิยกขึ้น ยกแนวใด น้องโตเกียวสิยกได้บ่พี่น้อง กับแม่เนาะ สาวสุกก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนพี่น้อง บ่าวอ้ายก็บ่อยู่ น้องน้อยก็บ่อยู่ โอ้ยพี่น้อง กะมาถ่าลุ้นนำกันตอนแลงเนาะพี่น้อง สิมาจับอีก ส่วนตอนเช้านี้ถือว่าจับเพิ่นบ่ได้เนาะ เพิ่นออกไปกินอาหารแล้วพี่น้อง สรุปภารกิจจับแบ้ของเฮาในมื้อนี้ก็ยังบ่สำเร็จเนาะพี่น้อง แบบว่าแบ้นี่มันก็จับยากเติบเลยพี่น้อง แบบมันแฮงเนาะ แฮง ถ้าเฮาสิจับกลางคืนกะคิดยากอยู่พี่น้อง ถ้าว่าเป็นผู้ชายจับนะกะสิไคอยู่เนาะ จับแล้วก็เอาเชือกมัด มัดคอเพิ่นหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ยกขึ้นรถเนาะ แต่ว่าแบ้โตหนึ่งก็น้ำหนักประมาณ 30-40 โลพี่น้อง น้องโตเกียวเกรงว่าสิยกบ่ได้เนาะ แม่เพิ่นก็ยกหนักบ่ได้พี่น้อง กะมีแต่ถ้าบ่าวอ้ายกับน้องน้อยมาก่อนเนาะพี่น้อง บาดนี้ สำหรับคลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เด้อพี่น้อง และที่สำคัญขอขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย